นะครับก็สวัสดีทุกคนครับผมก็ บูม channel นะครับผม โอเคเนาะขออนุญาตชี้แจงเรื่องในคลิปที่เฮแซนเนาะแต่วันนี้ผมไม่ได้มาล่าทับปงล่าทับปีไม่ได้เล่น แต่ยังไงเนาะ วันนี้ก็มาแบบคลิปคุยๆนิดหน่อยนะครับผม อันนี้คือคลิปสั้นๆเนาะอาจจะคลิปไม่ยาว นะครับ ก็ข่าวร้ายหน่อยแล้วกันนะทุกคน ทุกคน ไม่หูฟังโน้ตบุ๊กไม่หูฟังของที่ผมเสียบกับโน้ตบุ๊กมันช็อต ไอ้ที่อัดคลิปของ ไอ้นิกโซเยอร์ใช่ไหมในอดีตจำได้ปะ ซึ่งผมส่งแชร์คลิปในกลุ่มของพี่คิด YTA ในกลุ่มของ สมาคมต่อต้านเนี่ย สงครามหกเนาะ ก็สงครามหกเนาะเอาง่ายๆนะครับผม ก็ ไมค์มันช็อตนะทุกคนสรุปว่ามันเป็นที่หูฟังผมครับ หูฟังผมไมค์ช็อตครับ คือเวลาอัดคลิปทีไรนี่เสียงมันช็อตๆนะทุกคนจริงๆมันไม่ใช่แค่2คลิปนี้2คลิปนี้สิ คือเกือบทุกคลิปเอาง่ายๆนะคือเอาง่ายๆนะครับผมบางทีก็ช็อตเบามั่งบางทีก็ดังมั่งอะไรเงี้ยเหมือนเศษสะท้อนเอาง่ายๆนะทุกคน ก็ มีพี่คิด YTD ก็แนะนำว่าให้ซื้อ อะไรให้ซื้อแบบ ต้องซื้อไมค์ใหม่ ก็คือหมายถึงว่าหูฟังนะ สรุปว่าเป็นที่หูฟังผมครับหูฟังผมที่ผมซื้อมาเนี่ย ช็อตครับผมทุกคน โอ้ยเนาะแล้วอดหลับอดนอนทำเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> เนาะกลัวข้อความมันจะค้างก็เลยแบบคิดอะไรไม่รู้นะครับผม อันนี้คือชี้แจงให้ฟัง ผมชี้แจงในทีเฮแซเลยแล้วกันนะทุกคนอันนี้คือไม่ได้มาชุดของ MBB จ๋านะ มาชุดเขียวนะครับผมน้องเขียวนะครับ ผมอันนี้ save เกม 100% เลยนะเนี่ย แต่เป็น save ที่ไม่ใช่ ของ mod นะ ไม่ใช่บ้านตากบ้านพักตากอากาศไม่ใช่ คอนโด MBB นะไม่ใช่นะ อันนี้คือ save ในบ้านธรรมดาธรรมดานะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูในกลุ่มกันนะทุกคนอันนี้เป็นเรื่องจริงนะเดี๋ยวเราโชว์หลักฐานให้ดู ที่ไมค์ช็อตนะทุกคน โอเคเนาะ อันนี้คือกลุ่มของ Messenger เนาะ ผีบ้านฟงบ้านฟ้าที่ผมไม่สนใจไม่ให้ราคา นี่ครับ อันนี้คือตี 4กว่านะพี่คิด YTD ก็มาดูคลิปนี้แล้วเนี่ยอันนี้คือในกลุ่มของ สมาคมต่อต้านบาปมีกันนะเนี่ย2คลิปนี้เลยนะ อันนี้คลิปแรกเนี่ย2ชั่วโมง เป๊ะๆอีกคลิปหนึ่งนี่นิกโซเยอร์ประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆสุดท้ายก็เสียดายเรื่องไมค์ช็อตนะครับ คือพี่คิดแนะนำว่าให้ไปเปลี่ยนไมค์สรุปว่า ซื้อหูฟังใหม่นะทุกคน ความเห็นตรงกันว่าต้องซื้อหูฟังใหม่ แล้วก็มีคุณเฟิร์สเนี่ยบอกผมว่า มันเป็นที่ปิดเสียงที่จริงผมลองปิดเสียงมาแล้วในโปรแกรม Bandicam อะสรุปสุดท้ายว่าซื้อหูฟังใหม่นะทุกคน ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ สรุปว่าคือ หูฟังช็อตครับทุกคน โอ้ยเนาะ คือเวลาอัดคลิปในโน้ตบุ๊กทีไรนี่มีปัญหาทุกทีเลย fail ทุกทีเลยนะ คุณจำสงครามสีได้ไหมที่กลุ่มคุณแจ้ คือตอนนั้นเนี่ยวันนั้นผมเป็นหูฟังผม gaming นะแต่ปรากฏว่าเนี่ยไม่ได้เสียงคุณแจ้ไม่ได้เสียงใครเลยไม่ได้เสียงคุณก้องมั้งตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นถ้าจำผิดคือตอนนั้นโทรสายในกลุ่มของสงครามสีนี่แหละ ต่อต้าน ตอนนั้นไม่ได้ใจว่าต่อต้านใครน่าจะเป็นต่อต้านนิกแล้วมั้ง นิกภาษีแดงนะครับนิกภาษีแดงนะครับผม อันนี้คือคลิปนี้คือคลิปดวนจีนะ ก็คงจะอีกนานแล้วกว่าจะ ซื้อหูฟัง gaming เนาะ เพราะฉะนั้น ทุกท่านอดใจรอนิดหนึ่ง นะ ถ้าผมจะอัดคลิปก็อัดในมือถือไปก่อนแล้วกัน <laughs> สู้กับโทรศัพท์ผมมีเครื่องเดียวเนี่ย โอเคเนาะก็อันนี้คือคลิปใน GTA San นี่แหละแต่ขอเป็นใน GTA แทนในคลิปพูดคุยแล้วกันเนาะ ก็พอดีมันมีคนมาถามหาเรื่องคลิป GTA San พอดีเลยนะครับผม โอเคเนาะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ